สวัสดีครับ วันนี้เฮาก็จิ มาเบิ่งรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งเนาะครับก็จะเป็น Chevrolet สีขาว ตัวเตี้ย รุ่นแคป เอ่อรถคันนี้ก็ ปี หกสิบ หรือว่าปี สิบเจ็ด นะครับ ราคาก็จะอยู่ เอ่อ ตอนแรกตั้งไว้อยู่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าตอนนี้เพิ่นลดราคาเหลืออยู่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับงวดก็จะอยู่ประมาณ หกพัน นิดๆเดี๋ยวพาเบิ่ง รอบๆกันครับ อันนี้สิแต่งใส่แม็กใหม่ให้ครับ แม็กใหม่ยางใหม่ ติดฟิล์มให้ใหม่พร้อม ติดฟิล์มให้ใหม่เลย เอาเบิ่งรอบๆกันครับ ตัวนี้ตัวสีขาว ใหม่เอี่ยมอ่อง ไอ้เบิ่ง ภายภายในนำ ตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ พรมใหม่ เอ่อ ตัวนี้แอร์แบ็กคู่ มีแอร์แบ็กคู่พร้อม ไมล์ก็สิอยู่แปดหมื่นนิดๆนี่แหละครับ ไมล์หน่อยครับหลุดคันนี้ เอาไปเบิ่งเครื่อง ไปเบิ่งเครื่องนำ ชี้ นี่ครับ เครื่องเดิมครับ เดิมๆเลย ถ้าลูกค้าสนใจก็ ติดต่อมาทางเพจเฮานะครับเด้อ เว้าหลายก็ขี้คร้านเว้ามันร้อนแดด ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ